อ่าก็สวัสดีครับก็มาอยู่ในรายการ gamer M R ศูนย์เจ็ด นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการสร้างเครื่องทำฟองสบู่นะฮะอ่ะอย่างที่ข้างหลังนี่ผมที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับผมเครื่องแล้วนะฮะโอเคครับวันนี้มาสอนสร้างเนาะอ่ะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผม อ่าให้คุณนำไอ้ไข่ เอ็ม ซี มานะฮะจะเป็นไข่ของตัวอะไรก็ได้ไข่แม่มดก็ได้นะครับอ่าให้เราทำการ ถ้าอยากให้ฟองมันดีๆกว่าดีกว่าตัวนั้นอีกนะครับก็ให้ทำการ ให้เรา แบบอย่าทุบบล็อกไอตัวข้างล่างนะมันจะมันจะตกลงไปในน้ำครับไม่ใช่อะไรมันจะตกลงไปในน้ำครับ อ่าก็ ทำการวางบล็อกให้มันแบบเจนเจียนเท่าๆกันหน่อยนะครับ ไม่ได้นับเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับ โอเคครับห้าบล็อกฮะสูงจากพื้นดินห้าบล็อกครับผม สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่แบบวางไข่ไม่ได้เจียนนะอันนี้ไม่ได้ว่าครับผมก็วางไข่ที่ไม่เจียนเนี่ยก็ แนะนำให้วางเสริมไอ้ตัวข้างหลังมานิดนึงนะครับอืมนิดนึงเนาะ อ่ะแล้วก็วัตถุดิบนะครับมีไข่มีซีนะฮะ ครับแล้วก็บล็อกบล็อกอะไรก็ได้ครับแล้วก็ water bucket นะครับผมเอามา แล้วก็ทำการวางนั้นลงไปนะครับขั้นแรกวางเข้าไปชั้นเดียวก็พอเนาะเดี๋ยว เอ็ม ซี จะจมน้ำนะฮะ แล้วก็ให้เรามันยืนนี้นะถ้าใครที่แบบวางไข่ถนัดแล้วย่อตัวหน่อยก็ได้แบบกันให้ตัวเราตกนะฮะ เอาไป มันก็จะโดนเราดันอย่างนี้ครับผม มันจะตกลงไป ดีกว่า ไม่ใช่คนไร้ความสามารถอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใคร เอาให้เราเอาเป้าชี้ไปตรงที่บล็อกข้างล่างครับแล้วมันเกิดมาเราก็จะโดนเราอันนี้นะทุกคนสงสัยว่าทำไมเราวาง เอ็ม ซี ในบ้านนะครับ มันจะตกมาจากฟากฟ้าเนาะแต่อันนี้ไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้ามันออกจากตัวเรานะครับเพราะเนื่องจากเหตุผลว่า เอออันนี้เดี๋ยวค่อยไปสืบสอบหาเรื่องทีแต่ของผมเป็นนะ เนี่ยวางหลังคาข้างบนแล้ววาง เอ็ม ซี แล้ว เอ็ม ซี ตกลงมาเนี่ยครับตกมาจากฟากฟ้าเนาะแล้วมันแบบ เออเสียเลือดเนาะอันนี้วาง เอ็ม ซี เท่าไหร่ก็ได้แต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับผมผมเอาไปเรื่อยๆนะ โอเค วางเรื่อยๆก็จะได้ฟองมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลย ถามก่อนว่าทำไมเอ ฟองสบู่นี้ออกมาหรอครับก็เพราะว่าไอตัวพวกนี้มันไปเหยียบย่ำไอ้ข้างในไงฮะ จริงๆมันควรจะออกมาตรงนี้ด้วยนะมีการปั๊มนิดหน่อยครับ <laughs> ก็จะวางรถแต่งอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลา gamer ศูนย์เจ็ดต้องขอลาเพียงเท่านี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย